สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลมาจากช่อง Elizabeth April ชื่อคลิปภาษาอังกฤษต้นฉบับก็คือ The Great Timeline Shift 5D TD Glitches Mandela Effects and High Strangeness ชื่อคลิปถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการเปลี่ยนแปลงเส้นเวลาครั้งใหญ่ มิติที่ 3 มิติที่ 5 ข้อผิดพลาดในเมตริก Mandela Effect และความแปลกประหลาดระดับสูง สำหรับในคลิปนี้ เอลิซาเบธ เอพริล ได้ไลฟ์สดไว้ในช่อง YouTube เมื่อวันที่ 2 กันยายน ปี 2025 เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ ฉันเองนั้นในที่สุดก็เพิ่งจะหลุดพ้นจากปัญหาส่วนตัวมาได้ ตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากแล้ว และหวังว่าเรื่องนี้จะคงอยู่ต่อไปภายหน้า เอาละค่ะในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่อง ข้อผิดพลาดในเมตริก Mandela Effect การเปลี่ยนเส้นเวลา และการเปลี่ยนผ่านจากมิติที่ 3 เป็นมิติที่ 5 มันจะเป็นการเดินทางที่โลดโผนมาก อีกทั้งยังเป็นเรื่องที่ฉันได้พูดมานานมากแล้ว ที่จริงตั้งแต่เริ่มทำช่อง YouTube ที่ฉันได้พูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ที่เราทุกคนกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ดังนั้นอย่าลืมว่า ฉันมีคลิปวิดีโอมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ และคุณสามารถรับชมทั้งหมดได้จากเว็บไซต์ของฉัน หากว่าคุณสนใจในหัวข้อ ซึ่งฉันได้ทำการเจาะลึกไว้ที่เกี่ยวกับข้อผิดพลาดในเมตริก Mandela Effect และการเปลี่ยนผ่านจากมิติที่ 3 เป็นมิติที่ 5 สำหรับวันนี้ ฉันจะมาพูดถึงสิ่งที่รู้สึกว่าจำเป็นต้องพูด เพราะเป็นสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ และเราจะผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้อย่างดีที่สุดอย่างไร รวมทั้งอาการบางอย่างที่คุณจะรู้สึกไปพร้อมๆกับการเกิดเรื่องเหล่านี้ด้วย ตอนนี้ฉันคิดว่าคำถามแรกก็คือ ทำไมพวกเราถึงต้องเปลี่ยนแปลงกันด้วยล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ หรือทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นมาด้วย และถ้าจะพูดกันในแง่ทางวิทยาศาสตร์แล้วล่ะก็ จริงๆแล้ว มันเป็นแค่การเปลี่ยนแปลงของความถี่ และมี2วิธีการหลักๆที่เราสามารถตรวจวัดสิ่งนี้ได้ คือผ่านการสั่นพ้องของชูแมน ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นความถี่ของโลก หรือชีพจรของโลกก็ได้ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยหลายอย่าง แต่โดยพื้นฐานแล้ว มันคือการตรวจวัดความถี่หรือการสั่นสะเทือนของโลก และสิ่งที่สามารถส่งผลกระทบหรือเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนและความถี่ของโลกได้อย่างแท้จริง มีหลายสิ่งหลายอย่าง เช่นเรื่องของเปลวสุริยะ รวมถึงสิ่งที่ฉันไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าอะไร แต่ฉันชอบเรียกมันว่าคลื่นคอสมิกหรือ cosmic wave โดยรวมแล้วก็คือ เมื่อมีเหตุการณ์ใหญ่ๆ เกิดขึ้นในจักรวาลและในกาแล็กซี่ของเรา เช่นซูเปอร์โนวาหรือเมื่อดาวฤกษ์ระเบิด มันจะปลดปล่อยพลังงานปริมาณมหาศาลออกมา และในที่สุดหากดาวฤกษ์ดวงนั้นอยู่ใกล้ระบบสุริยะของเราที่มากพอ พลังงานที่เป็นระลอกคลื่นนั้นก็จะพุ่งมาสู่ระบบสุริยะ หรือพุ่งมาสู่โลกของเรา และสิ่งที่ฉันได้ยินมากับสิ่งที่ฉันได้เห็น จากการใช้ญาณทัศนะระยะไกล ฉันเรียกมันว่าคลื่นคอสมิก ซึ่งฉันแน่ใจว่าน่าจะมีชื่ออื่นที่ดีกว่านี้ แต่พูดง่ายๆว่ามันคือคลื่นคอสมิกของพลังงาน ที่เดินทางมาสู่ระบบสุริยะของเรา จริงๆแล้วมันคงเป็นเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านดวงอาทิตย์ที่เป็นดาวฤกษ์ศูนย์กลางของเรา แล้วก็เป็นเหมือนลมที่เข้าไปโหมกระพือการลุกไหม้ของดวงอาทิตย์ และผลักดันเปลวสุริยะจำนวนมากมาทางเรา อย่างที่บอกไปมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น แต่โดยพื้นฐานแล้ว สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้คือ มีอะไรบางอย่างในแง่ทางโหราศาสตร์ ซึ่งฉันก็คิดว่านั่นอาจไม่ใช่คำที่ถูกต้อง แต่มีบางสิ่งในจักรวาลเกิดขึ้น และส่งอิทธิพลต่อความถี่ที่เป็นการสั่นสะเทือนของเรา และนี่ไม่ใช่แค่ความเชื่อไร้สาระ อย่างโอ้ความถี่กำลังเพิ่มขึ้น แต่มันกำลังเพิ่มขึ้นจริงๆ ซึ่งสามารถใช้วิทยาศาสตร์ในการตรวจวัดได้ และในสัปดาห์นี้เรามีเปลวสุริยะที่ค่อนข้างรุนแรง รวมทั้งมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของระดับความเข้มข้น หรือเป็นความถี่ของโลกที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ดังนั้นสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดก็คือ เราได้มีการเปลี่ยนแปลงความถี่ในสัปดาห์นี้ และด้วยเหตุผลบางอย่าง พวกเราบางคนอาจเกิดอาการเหม่อลอย หรืออาจนึกคำพูดไม่ค่อยออก แท้จริงแล้วเป็นอาการหนึ่งของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ และอาการดังกล่าวบางทีก็อาจระบุได้ยาก เพราะแต่ละคนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงความถี่เหล่านี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แน่นอนว่าหนึ่งในอาการที่คลุมเครือที่สุดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความถี่และการเพิ่มขึ้นของความถี่บนโลกก็คือสิ่งต่างๆอย่างเช่น คุณจะมีเดจาวูที่มากขึ้น มีความฝันเสมือนจริงมากยิ่งขึ้น หรือมีประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่เพิ่มสูงขึ้น คุณอาจเกิดความรู้สึกเหมือนมีหูทิพย์ มีตาทิพย์ หรือความสามารถทางจิตวิญญาณของคุณเองที่เริ่มทำงาน ความถี่กำลังเพิ่มขึ้น และนั่นจะส่งผลต่อความไวต่อการสั่นสะเทือนของเรา อย่างที่บอกไป ทุกคนจะได้สัมผัสมันในรูปแบบที่แตกต่างกันไป แล้วก็แน่นอนว่า Mandela Effect ซึ่งเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดที่บางคนจดจำเรื่องบางอย่างไว้แบบหนึ่ง ขณะที่คนอื่นๆก็จดจำเรื่องนั้นในแบบที่แตกต่างกันออกไป ตอนนี้ฉันจะขอเล่าเรื่อง Mandela Effect ที่น่าสนใจให้คุณฟัง ซึ่งมันอาจจะไม่เหมือนของคุณคนใดคนหนึ่ง เพราะมันเป็น Mandela Effect ส่วนตัวของฉันเอง และนั่นคือสิ่งที่เราต้องตระหนักเช่นกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ระดับโลก แต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ระดับส่วนบุคคลเช่นเดียวกัน สิ่งที่ฉันจะเล่าก็คือ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ในวันนั้นฉันกำลังขับรถอยู่ ซึ่งอยากจะบอกเพิ่มเติมว่า ฉันได้ขับรถโดยใช้เส้นทางนี้ น่าจะประมาณ 10 เดือนมาแล้ว ประมาณปีก่อน ฉันได้ขับรถผ่านตึกตึกหนึ่ง มันเป็นตึกออฟฟิศของสักบริษัทหนึ่ง ที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ หลังคาเป็นโลหะสีขาว หรือสีเงินออกสว่างสว่างขณะที่ส่วนอื่นๆของตึกเป็นสีดำทั้งหมด มีเพียงส่วนที่เป็นหลังคาที่เป็นโลหะสีขาวสว่าง แล้วฉันก็คิดว่ามันดูเท่และทันสมัยมากๆ ก็เลยสามารถจดจำได้ แล้วอีก 2-3 อาทิตย์ต่อมา ฉันก็ได้ขับผ่านตึกนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้หลังคาของตึกนั้นกลับเป็นสีดำซะอย่างนั้น มันเป็นโลหะแบบเดิม วัสดุเดิม แต่คราวนี้กลับเป็นสีดำ ฉันจ้องมองไปที่ตึกนี้ พลางคิดว่า นี่มันตึกใหม่เอี่ยมเลยนะ ไม่มีทางแน่ๆที่พวกเขาจะเสียเงินก้อนโตเพื่อไปเปลี่ยนหลังคาใหม่อีกรอบ ฉันก็เลยคิดว่ามันเป็น Mandela Effect ก็เลยแบบ โอเค ก็แปลกๆและพิสดารดี และเหมือนว่าส่วนหนึ่งของฉัน อยากจะถ่ายรูปเพื่อเก็บทุกๆอย่างเอาไว้เสมอ เพื่อพิสูจน์ว่ามีอะไรบ้างที่เปลี่ยนไป แล้วอะไรที่ไม่เปลี่ยน แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนั้น ใจหนึ่งฉันก็อยากจะเดินเข้าไปในตึก แล้วถามว่า คุณได้เปลี่ยนหลังคาเป็นสีอื่นไหม แต่ก็ไม่ได้ทำหรอกนะคะ เอาล่ะ หลายเดือนผ่านไป หลังคาก็ยังคงเป็นสีดำอยู่ มันก็เป็นสีดำอยู่ตลอด ฉันก็เลยคิดว่า ใช่ มันก็แปลกดี แต่แล้วเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนตามที่ได้บอกไป ฉันได้ขับรถผ่านตึกนี้อีกครั้ง แล้วจู่ๆหลังคาก็กลับมาเป็นสีขาวอีกครั้ง มันเปลี่ยนกลับมาเป็นสีขาว และฉันก็คิดว่า นี่ฉันได้เปลี่ยนเส้นเวลามาจากไหน หรือฉันได้ไปอยู่เส้นเวลาไหนกันเนี่ย แล้วมีใครที่เกี่ยวข้องกับเส้นเวลานี้บ้าง แบบว่ามันทำให้เกิดคำถามต่างๆ มากมายจริงๆ ในเวลาที่คุณมีข้อผิดพลาดแปลกๆ ในเมทริกหรือ Mandela Effect แบบนี้ ดังนั้นโปรดจำไว้ว่าสิ่งต่างๆ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งในระดับบุคคลและระดับส่วนรวม เมื่อเราเปลี่ยนความถี่ สิ่งต่างๆ ในโลกความเป็นจริงของเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วย เอาละค่ะ ฉันจะขอยกตัวอย่างดีๆอีกสักตัวอย่างหนึ่ง และเรื่องนี้เกิดขึ้นน่าจะประมาณ10กว่าปีที่แล้ว ซึ่งฉันเคยเล่าเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ถ้าคุณเคยได้ยินมาก่อน ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ในตอนนั้นฉันกำลังทำงานกับลูกค้ารายหนึ่ง ซึ่งฉันเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับเรื่องของเวลา ทวิภาวะแบบแนวนอน หรือทวิภาวะแบบไม่ใช่แนวนอน Mandela Effect และข้อบกพร่องในเมตริกเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็มีลูกค้าของฉันคนหนึ่งที่โทรมาหา แล้วบอกว่า เอลิซาเบธคุณรู้ไหม เพิ่งมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับฉัน ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เธอเล่าให้ฉันฟังว่า เธอได้พูดคุยกับสามีเมื่อคืนก่อน แล้วเธอก็บอกว่าด้วยเหตุผลอะไรสักอย่าง ตามปกติแล้ว กิจวัตรประจำวันของเราก็คือ ฉันจะดูทีวีอยู่ชั้นบน ส่วนเขาดูรายการกีฬาหรือทีวีอยู่ชั้นล่าง เหมือนเราทั้งคู่ต่างก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วพวกเราก็เข้านอน ไม่ได้มีอะไรพิเศษ เมื่อคืนนั้นจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เราไม่ได้ดูทีวีกัน แล้วเราก็พูดคุยกันยาว 3-4 ชั่วโมง เกี่ยวกับทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องของครอบครัว เรื่องที่เราทะเลาะกันเมื่อเดือนที่แล้ว และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย แล้วเธอก็บอกว่าการพูดคุยนั้นมันช่วยเยียวยาจิตใจและช่างน่าเหลือเชื่อ ฉันเลยเข้านอนพร้อมคิดในใจว่า ว้าวผู้ชายคนที่ฉันแต่งงานด้วยคนนี้ เขาเป็นใครกันนะ เพราะฉันไม่เคยเห็นเขาในเวอร์ชันนี้มาก่อนเลย อย่างไรก็ตามเธอบอกว่า พอเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาตื่นขึ้นมาและออกไปซื้อของด้วยกัน ระหว่างทางไปร้านขายของ เธอหันไปหาเขาและบอกว่า ว้าว ฉันดีใจมากๆเลยที่เราได้พูดคุยกันเมื่อคืนนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกดีมากจริงๆ กับสิ่งที่ได้เกิดขึ้น แล้วเขาก็หันมาหาเธอด้วยความสับสน พร้อมกับพูดว่า คุณหมายถึงอะไร เมื่อคืนเราไม่ได้คุยกันสักหน่อย ผมลงไปข้างล่างแล้วก็ดูเกม ส่วนคุณขึ้นไปชั้นบน แล้วก็ดูรายการของคุณ แล้วเราก็เข้านอนกันตามปกติ เธอเกิดความรู้สึกแปลกมาก เธอคิดว่าเขาจะต้องสูญเสียความทรงจำ หรือเขากลายเป็นใครอีกคนหนึ่ง หรือมันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งฉันตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน และแน่นอน พอฉันได้ลองใช้ญาณดู ปรากฏว่าพวกเขาทั้งสองคนได้จับคู่กันในความถี่ระดับที่สูงกว่า และภายในขอบเขตความถี่นั้น ในเส้นเวลาใหม่ ในความเป็นจริงแบบมิติที่ 5 หรือไม่ว่าคุณจะเรียกมันว่าอะไรก็ตาม พวกเขาสามารถเชื่อมต่อกันได้ในทุกระดับ จากนั้นพวกเขาก็เข้านอนแล้วก็ตื่นขึ้นมา ทว่ามันบังเอิญที่เธอยังคงอยู่ในความถี่ที่สูงกว่า ซึ่งหมายถึงเธอสามารถจดจำบทสนทนาที่เกิดขึ้นในเส้นเวลาอื่นได้ จากเมื่อคืนก่อนหน้า ขณะที่ตัวสามีตื่นขึ้นมาในมิติที่ 3 ที่มีความถี่ต่ำกว่า หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะเรียก มันเป็นเส้นเวลาแบบอื่นที่บทสนทนานั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน มันจึงทำให้เกิด Mandela Effect โอเคนะคะ แล้วตอนนี้พวกเราเองก็อยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเส้นเวลาของคุณ แล้วคงเส้นเวลานั้นไว้เป็นเวลา1 เดือนหรืออะไรแบบนั้น แต่มันคือการเปลี่ยนเส้นเวลาหลายๆ ครั้งในเวลาเพียงแค่1 วันเท่านั้น ฉันขอตั้งคำถามแก่คุณหน่อย ในปี 2025 นี้ คุณได้สังเกตเห็นไหมว่า ในช่วงเวลา 24 ชั่วโมง คุณกำลังสร้างโอกาสใหม่ๆ การสนทนาที่น่าทึ่ง การพบปะผู้คนใหม่ๆ การค้นพบและการรับรู้สิ่งใหม่ๆ การมีปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณแปลกๆที่ได้เกิดขึ้น แล้วจู่ๆ คุณก็พังทลาย คุณถูกดูดเข้าไปในเรื่องดราม่าในครอบครัว แล้วเรื่องนี้ก็ระเบิดขึ้น คุณอยู่ในสภาวะของการต่อสู้ดิ้นรน แล้วคุณก็ต้องต่อสู้กับเรื่องของการเงิน นี่ไม่ใช่แค่ช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่เราประสบกับจุดต่ำสุด แล้วช่วงระยะเวลาหลายเดือนที่เราได้ประสบกับจุดสูงสุด และในอดีตช่วงเวลาหลายปีที่เราเผชิญกับจุดต่ำสุด และช่วงเวลาหลายปีที่เราเผชิญกับจุดสูงสุด ทุกวันนี้สิ่งต่างๆเกิดขึ้นและเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว จนแม้ตัวฉันเองก็ยังไม่แปลกใจเลยที่วันหนึ่งหนึ่งคุณจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลงอีกครั้ง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็คือ เมื่อเราเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว มันเลยช่างเหนื่อยล้าเหลือเกิน หากคุณป่วยบ่อยขึ้น เหนื่อยล้าบ่อยขึ้น ปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดหัว หรือแม้แต่มีอาการร้อนวูบวาบแบบแปลกๆ อาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆ เช่น สูญเสียความทรงจำ หาคำพูดไม่ค่อยถูก วิงเวียนศีรษะ หรือบ้านหมุน อาการเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของอาการที่เกิดจากความถี่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บางครั้งอาจเป็นอาการคลื่นไส้หรือวิตกกังวลอย่างมาก อาการเหล่านี้ล้วนเป็นอาการที่พบได้บ่อยๆ ในด้านพลังงานสิ่งต่างๆกำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในด้านกายภาพ เราไม่คุ้นเคยกับพลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วแบบนี้ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะตามสิ่งต่างๆได้ทัน และนั่นก็ไม่เป็นไรเลย มันอาจหนักหนาสาหัส และเราไม่เคยถูกสอนอย่างจริงจัง ถึงวิธีการรับมือ และควบคุมพลังงานที่ผันผวนมากขึ้นแบบนี้ ดังนั้นฉันต้องบอกคุณว่า คุณไม่ได้อยู่ตามลำพังในเรื่องนี้หรอกนะคะ โอเคไหม แต่ฉันก็มีคำแนะนำสำหรับคุณ นี่สำคัญมากๆเลย และหากคุณยังคงอยู่ที่นี่ หากคุณกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ แสดงว่าคำแนะนำนี้ได้เลือกมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เป็นความถี่ของคุณเองที่นำคุณมาสู่ช่วงเวลานี้ บทสนทนานี้ และข้อมูลนี้ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ วันที่ 2 กันยายน ปี 2025 หรืออีก 5 ปีข้างหน้า นี่คือสิ่งที่คุณจำเป็นต้องได้ยิน คุณพร้อมหรือยังคะ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณควรทำ เมื่อคุณกำลังประสบกับอาการทั้งหมดนี้ เมื่อคุณกำลังเปลี่ยนแปลงความถี่อย่างรวดเร็ว คือการสัมผัสกับทุกๆแง่มุมของความเป็นจริงนั้น และขอให้ฉันอธิบายให้ฟังว่าแง่มุมเหล่านั้นคืออะไร และสิ่งที่ฉันกำลังจะบอกคุณก็คือ มีความจริงพื้นฐานสำคัญของจักรวาล นี่ไม่ใช่เรื่องของมนุษย์เท่านั้น นี่ไม่ใช่เรื่องของโลกสามมิติ นี่คือความเป็นจริง3อย่าง จริงๆแล้วมันคือความจริงแบบสากล แนวคิดนี้สามารถนำไปใช้ได้ในจักรวาลนี้ โอเคไหมคะ เพราะมันเป็นแก่นแท้ที่เป็นพื้นฐานและมีความสำคัญอย่างยิ่ง และถ้าหากว่าคุณเชี่ยวชาญในแก่นแท้นี้ ความเป็นจริงนี้ และสิ่งที่ฉันจะอธิบายให้คุณฟังต่อไปนี้ ถ้าคุณเชี่ยวชาญมันแล้ว คุณก็พร้อมสำหรับชีวิตที่เหลือของตัวเอง และสำหรับชาติหน้าในอนาคต และฉันก็เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้ว แต่นี่คือหัวใจสำคัญ และนี่เป็นสิ่งเดียวที่เราต้องทำในตอนนี้ เอาละค่ะ เกริ่นนำมามากพอแล้ว มันคือสิ่งที่ฉันเรียกว่า การนำทางด้วยการสั่นสะเทือน นี่คือคำเรียกของฉัน ไม่ว่าคุณจะเชื่อมันหรือไม่ก็ตาม แต่มันคือความสามารถในการนำทางระหว่างความถี่ต่างๆอย่างมีสติ นั่นคือกุญแจสำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าความถี่นั้นจะบังคับให้เราเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม วันหนึ่ง หลังคาตึกอาจเป็นสีดำ แล้ววันต่อมาก็เป็นสีขาว แล้วคุณก็แบบมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอเคค่ะ มันเหมือนกับเป็นพลังงานที่กำลังพาเราขึ้นรถไฟเหาะตีลังกาอยู่ แต่ถ้าฉันบอกคุณว่า คุณสามารถสร้างรถไฟเหาะตีลังกาได้จริงๆล่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ย่อมมีขึ้นมีลง แต่ความแตกต่างก็คือ การมีสติตระหนักรู้ในเรื่องนั้นๆ มันคือการควบคุมสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไป พวกเราทั้งหลายนั้นเป็นมนุษย์ ซึ่งแก่นแท้ของการเป็นมนุษย์ก็คือ การมีประสบการณ์ และแก่นแท้ของการมีประสบการณ์ก็คือ การเคลื่อนไหว และแก่นแท้ของการเคลื่อนไหวคือความท้าทาย มันคือความทุกข์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับสภาวะของความเป็นมนุษย์ โอเคไหมคะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ในการสั่นสะเทือนแบบใด แม้แต่ในการสั่นสะเทือนระดับสูง คุณก็หลีกเลี่ยงความทุกข์ไม่ได้ คุณหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ และแน่นอนว่าคุณหลีกเลี่ยงความท้าทายไม่ได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของความหนาแน่นนี้ สิ่งที่คุณทำได้คือคุณสามารถเลือกที่จะมีประสบการณ์กับมัน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจให้ความรู้สึกเหมือนอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ทุกสิ่งให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันกำลังเกิดขึ้นกับเรามากกว่าที่ตัวเราใช้ทุกสิ่งเพื่อการมีชีวิต ความเข้าใจหลักๆที่เกี่ยวกับการนำทางด้วยการสั่นสะเทือน คือการที่คุณมีสติรู้สึกตัว เพื่อที่จะเลือกความถี่ที่คุณต้องการที่จะมีประสบการณ์ ฉันขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ โอเคค่ะ สมมุติว่าเป็นเรื่องของครอบครัว โอเคไหมคะ และคุณสามารถนำแนวคิดนี้ไปใช้กับงานของคุณก็ได้ คุณสามารถนำไปใช้กับความเครียดทางการเงินก็ได้ คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอะไรก็ได้ แต่ฉันจะขอยกตัวอย่างเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ซึ่งในระดับพื้นฐาน ในระดับแกนกลาง มีเรื่องดราม่ามากมายเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณ บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณโดยตรง หรืออาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ มันไม่สำคัญอะไร เพราะคุณก็มีส่วนเกี่ยวข้อง คุณกำลังถูกดึงเข้าไปในดราม่าของครอบครัว ในระดับของความถี่ที่ต่ำกว่า มันเจ็บปวด มันเหนื่อยมาก คุณรับรู้ถึงอารมณ์ของทุกคน คุณโกรธเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วคุณก็รู้สึกผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณอารมณ์เสีย แล้วก็รู้สึกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ อารมณ์ที่ต่ำกว่าทั้งหมดของคุณได้ถูกดึงเข้ามาในเรื่องนี้ คุณจมอยู่กับมันอย่างเต็มที่และมีส่วนร่วมกับมัน นั่นคือระดับ3มิติ หรือประสบการณ์ความถี่ที่ต่ำกว่าของปัญหาดังกล่าว ในกรณีนี้มันคือปัญหาครอบครัว ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีประสบการณ์นั้น มันสำคัญมากๆ ถ้าคุณใช้การหลอกตัวเองทางจิตวิญญาณ คุณก็จะบอกว่า ทุกๆสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลบางอย่าง อย่าได้วิตกกังวลไปเลย เพราะทุกอย่างจะลงเอยด้วยดีของมันเอง เมื่อเราทำเช่นนั้น เราจะไม่ยินยอมให้ตัวเองได้สัมผัสประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์อย่างเต็มที่ ซึ่งหมายถึงการอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่กับเรื่องราวไร้สาระ อยู่กับความทุกข์ อยู่กับอารมณ์ความรู้สึกที่ต่ำต้อย จงมีประสบการณ์กับมันอย่างแท้จริง เอาละค่ะ แต่ในระดับนั้นยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง และทางเลือกหนึ่งนั้นก็คือ การถอยออกมาหนึ่งก้าวแล้วถามตัวเองว่า ทำไมคุณถึงได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาตั้งแต่แรก ทำไมฉันถึงได้เอาตัวเองเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ ทำไมเรื่องดราม่านี้ถึงเกิดขึ้นกับฉันตอนนี้ ฉันกำลังเรียนรู้อะไรจากมัน ทำไมฉันถึงได้สร้างมันขึ้นมา ฉันจะรับผิดชอบกับมันได้อย่างไร ฉันจะเรียนรู้ เติบโต และก้าวข้ามมันไปได้อย่างไร ทันใดนั้น คุณก็พาตัวเองออกจากระดับความถี่ของการตกเป็นเหยื่อ ไปสู่ระดับความถี่ของผู้สร้างที่ได้รับพลัง ซึ่งก็คือ ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของฉัน จริงๆแล้วฉันสามารถเติบโตจากมันได้ นั่นแหละค่ะ คือระดับของมิติที่ 5 จริงๆแล้วมันเป็นความถี่ที่ต่างออกไปมากเลยนะคะ มันเป็นเส้นเวลาที่แตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง เราจะต้องตระหนักในระดับควอนตัมพร้อมกันว่า เส้นเวลาทั้งสองนี้ ความถี่ทั้งสองนี้ และความหนาแน่นทั้งสองนี้ดำรงอยู่พร้อมๆกัน เราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในความเป็นจริงเชิงเส้นแบบแนวนอนอีกต่อไป ซึ่งความกลัว ความเกลียดชัง ความรังเกียจ ความอิจฉา ความผูกพัน พันธะ หรืออีกในหนึ่งก็คือ การเสริมพลัง ความรัก ความเห็นอกเห็นใจ การโอบกอด การให้อภัย ทั้งสองสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นพร้อมๆกัน โอเคไหมคะ สิ่งสำคัญก็คือ คุณจะต้องมีประสบการณ์จากทั้งสองด้านนี้ เอาล่ะค่ะ มีระดับที่ 3 ให้แก่คุณด้วย ถ้าเป็นการพูดแบบแนวนอนสุดๆ หรือแบบเป็นมนุษย์สุดๆ หรือเป็นแบบเอกพจน์สุดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เราคงจะพูดว่า ใช่แล้วจักรวาลมีขั้วตรงข้าม มีสูงมีต่ำ มีสเปกตรัม และเรากำลังสัมผัสกับสเปกตรัมความถี่ และนั่นคือทั้งหมดที่จักรวาลนี้ และประสบการณ์นี้สามารถมอบให้ได้ แต่นั่นไม่ใช่ในกรณีนั้น มีอีกทางเลือกหนึ่งที่ฉันเคยพูดเรื่องนี้มาก่อนแล้ว และเป็นกุญแจสำคัญอย่างยิ่งยวด ทางเลือกที่ 3 ก็คือ ความเป็นกลาง หรือคำอื่นๆได้แก่ ความถี่ที่จุดศูนย์ นี่เป็นแนวความคิดที่ค่อนข้างเจ๋งเลยทีเดียว คือแทนที่จะสัมผัสความถี่ ความหนาแน่น และความกลัวที่ต่ำกว่า หรือความถี่ของความรักแบบไร้เงื่อนไขที่สูงกว่า และเปี่ยมด้วยความเห็นอกเห็นใจ แต่คุณควรถอยห่างจากทั้งสองมุมมองนั้นอย่างสิ้นเชิง และเชื่อฉันเถอะ มันต้องใช้ความภาคเพียร มันต้องใช้ความพยายาม ต้องใช้การเรียนรู้ ต้องใช้เวลา และอาจต้องใช้เวลาหลายภพหลายชาติ กว่าจะมาถึงจุดที่คุณสามารถถอยห่างจากมันได้ หรืออาจเรียกได้ว่า เป็นการวางอุเบกขา หรือสภาวะจิตสงบนิ่ง สมดุลไม่หวั่นไหว เป็นการสังเกตทุกสิ่งโดยปราศจากการตอบโต้ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ได้มีส่วนร่วม และมันคือการสัมผัสทั้งความรักและความกลัวไปพร้อมๆกัน เมื่อคุณไปถึงจุดที่สูงขึ้นและต่ำลงที่อยู่ร่วมพร้อมๆกันได้ คุณจะก้าวเข้าสู่พื้นที่ที่เป็นกลางเป็นจุดศูนย์ ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะคะทุกอย่างมีอยู่จริงและไม่มีสิ่งใดที่มีอยู่จริงพร้อมๆกัน สิ่งหนึ่งที่ฉันเคยทำบ่อยๆนั่นคือตอนที่ฉันอาศัยอยู่ที่โตรอนโตฉันจะเดินไปที่ตามท้องถนนที่พลุกพล่านมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็นั่งลง ไม่ได้นั่งบนพื้นหรอกนะคะฉันมักจะหาอะไรสักอย่างอย่างเช่นแปลงดอกไม้ที่ยกพื้นขึ้นมาฉันชอบนั่งลงบนขอบแปลงดอกไม้ฉันนั่งตรงนั้นหลับตาลงสงบจิตใจแล้วก็ลืมตาขึ้นมาพร้อมพูดว่า ทั้งหมดนี้มีอยู่จริงทั้งเสียงแตรรถเสียงคนเดินข้ามถนนไฟกระพริบวูบวาบความวุ่นวายเสียงอึกทึกครึกโครมจากเมืองทั้งหมดนั้นมีอยู่จริง แต่เมื่อฉันหลับตาลงฉันปิดประสาทสัมผัสหนึ่งจากการดำรงอยู่นั้น แล้วก็ค่อยๆถอยออกห่างจากเสียงเหล่านั้น แล้วเข้าสู่พื้นที่แห่งความว่างที่ไม่มีสิ่งใดดำรงอยู่เลยเพราะฉันไม่ได้กำลังสังเกตมันอยู่ เราสามารถเข้าถึงสถานที่ที่ปราศจากดราม่าในครอบครัวได้เพราะคุณไม่ได้สังเกตมันอยู่ และเมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองเข้มแข็งพอคุณสามารถเลือกที่จะเข้าถึงความหนาแน่นที่ต่ำกว่าได้เพื่อไปสัมผัสกับความท้าทายสัมผัสกับอารมณ์ความกลัวความรู้สึกผิดความอับอายความอิจฉาภาระหน้าที่และความเป็นมนุษย์ จากนั้นคุณก็สามารถเลือกที่จะก้าวไปอีกขั้นและสัมผัสมันจากมุมมองที่แตกต่างออกไป โดยถามตัวเองว่า ทำไมสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นกับฉัน ทำไมฉันถึงได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ฉันเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้อย่างไรบ้าง ฉันจะก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้อย่างไร และฉันจะเติบโตจากเรื่องนี้ได้อย่างไร แล้วคุณก็สามารถเลือกที่จะก้าวออกจากทั้งสองสิ่งนี้และตระหนักว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรทั้งหมดนั้นเลย จริงๆแล้วคุณไม่ใช่ส่วนหนึ่งของครอบครัวคุณ คุณไม่ได้เป็นแค่คำนิยามที่คุณติดตัวมา คุณไม่ใช่แม้แต่มนุษย์คนหนึ่งและฉันไม่ได้บอกว่าคุณเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วย คุณไม่ได้เป็นอะไรเลยคุณไม่ได้เป็นอะไรเพราะคุณคือทั้งหมดของมัน และเมื่อคุณเข้าถึงสภาวะนั้นได้คุณจะตระหนักว่าทุกคนในชีวิตของคุณเป็นเพียงภาพสะท้อนของพลังงานแบบเดียวกับที่คุณมีอยู่ และทุกแง่มุมในชีวิตของคุณ คุณได้กำหนดเส้นทางของตัวเองขึ้นมาเพื่อช่วยคุณสัมผัสถึงตัวตนของตัวเอง คุณเลือกสิ่งนี้คุณมาเพื่อสิ่งนี้ คุณปรับตัวเพื่อเข้ากับช่วงเวลานี้กับทุกสิ่งและไม่มีสิ่งใดเลย และฉันอยากให้คุณรู้ว่ามันไม่ใช่การสัมผัสกับความเป็นกลาง มันไม่ใช่การสัมผัสกับความรักมันไม่ใช่การสัมผัสกับความกลัว เราคือมนุษย์ เรากำลังทำวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอกในเรื่องการมาเกิดเป็นมนุษย์ และนั่นหมายความว่าเราต้องมาเพื่อทั้งสามสิ่งนี้ นั่นคือ การนำทางด้วยการสั่นสะเทือน ความสามารถในการเลือกความถี่ที่คุณอยู่อย่างมีสติ เป็นมุมมองที่คุณอยากรับรู้ในชีวิตที่คุณกำลังดำเนินอยู่ นั่นแหละคือการควบคุมความเป็นจริง จบแค่นั้นเลย ใช่แล้ว ไม่เป็นไรเลยที่คุณจะรู้สึกแย่ ไม่เป็นไรเลยที่คุณจะรู้สึกกลัว สงสัย ไม่แน่ใจ รู้สึกหนักใจ วิตกกังวล แค่รับรู้ถึงมัน สิ่งเหล่านั้นก็มีความสำคัญพอๆกับความรัก แสงสว่าง ผีเสื้อ สายรุ้ง และเรื่องลี้ลับต่างๆที่ปรากฏขึ้น เพื่อสิ่งเหล่านี้ แล้วคุณก็เริ่มตระหนักว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความจริง พวกมันเป็นเพียงด้านหนึ่งของเหรียญอันเดียวกัน เมื่อคุณมองเห็นขั้วตรงข้ามของสิ่งที่มันเป็นอย่างแท้จริง ซึ่งก็คือมายาและภาพลวงตา เมื่อนั้นคุณจะมองเห็นทุกสิ่งอย่างแท้จริง ซึ่งก็คือจุดศูนย์นั่นเอง เอาล่ะ คุณทำได้ คุณไม่ได้อยู่ตามลำพัง คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ฉันรักพวกคุณมากๆ ขอให้ทำสิ่งดีๆต่อไป มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ และไม่เป็นไรเลยที่จะอยู่ในจุดที่ตกต่ำ และไม่เป็นไรเลยที่จะอยู่ในจุดที่สูงกว่า เพราะทั้งหมดนั้นเป็นเพียงประสบการณ์ของความเป็นจริง เชิงควอนตัมอันงดงาม ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้ว ถ้ามีข้อคิดเห็นหรือมีประสบการณ์อะไรที่แปลกประหลาด อยากจะมาแบ่งปัน หรือแชร์มุมมองในเรื่องราวต่างๆ ก็สามารถเขียนคอมเมนต์ให้ได้อ่านกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ